มีสิรอดนะครับ
โนบุระ
กำไอ้สุรุคต
นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ว่ากินเลี้ยงกันเมื่อนี้นะครับ
คุยกัน
เออกินเลี้ยงกันแล้ว
อ่า เบอร์หนึ่งอะไรอยู่นี่อิสราเอลนี่
ตอนนี้กลับหลายแล้วเหลือ
แมน
บาลาใบครับบาลาใบวางไหนก็
เบอร์หนึ่งไง number one
Number one
เอ่อ number one มันว่าเออ
อิสราเอลเนี่ยเบอร์หนึ่งไงอิสราเอลนะ
เออเออประเทศอิสราเอลมันว่าคิบุตนิโรวิทนี่ number one ครับเบอร์หนึ่งเลยมันว่า
เบอร์หนึ่งเลย เออสุดยอดสุดอยู่นี่
งานเลี้ยงก็ดูพี่น้องพาไปเที่ยวอีกเออ
อ่า
เงินก็ดีใจตามกฎหมายพี่น้อง
ผมเป็นฟินิชไอ้
เออ นี่ครับ
อาวุ
ไอ
คน
ธาทูมารินฟินิชนะครับ
เอฟซีบาอาราเบ
แต่ว่าก็มีคนกลับไปแล้วครับก็เหลือสำนี้บรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้องตอนนี้
เย็น
นี่ครับ
יש טיול גדול, גדול.
โล
อ่ามีไปเที่ยวตลอดมันว่ามีให้ไปเที่ยวตลอดไปเที่ยวใหญ่
ไป
พร้อมมันว่า
מישהו רוצה בא פה, עכשיו
อ่า
เย็น
אין ויזה.
อืมครับ อืม
נו, יאללה, בוא.
เออเออ
לא, קינג לא רוצה.
לא,
โอ้
เออ
חולה שנה.
อาบุดา
ไอ้เป่ามาแล้วไอ้เป่ามาเลย
นี่ครับบาลาใบ
Good บาย
เออ
אה, הוא פה ישראל?
speak good
อืม
כן.
อ่า
อัตตาเย็ด
โอ้
יאללה, בוא.
โอ้
อัตตาเย็ดวีซ่า
อาจารย์
เอ
อ่า
อ
อ่า
เออนี่ครับบาลาใบกันเองครับกันเองกันเองครับลูกน้องครับบาลาใบนี่ครับ
יש מקום בבית. אה, ויזה?
เช่น
วีซ่า
יש ויזה.
ไปไป
เห็นไหมยะ
ไปไป
โอ้อาคัดพี่ชายนี่
ฟังฟังถึงก็ฟังคนจะมาเด้อ
אה, מדען?
ลลล
ไปเอง
คุณเซนมีสิรถ
มาจับเย็น
ไปเอง
บายบาย
บาลาใบบาลาใบขี้บูดครับพี่น้อง
ฟังคน אתה בעל הבית אנחנו
นี่ครับ
กิน
להקים לו אתה לא בעל הבית הוא
มึงนี่กกันเองกับคนไทยครับบาลาใบเพิ่นบ่ถือโตครับพี่น้องเวลา
אנחנו לא רוצה כמה אנחנו
เฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงานนะครับเวลากินก็คือกินเวลาเที่ยวก็คือเที่ยวครับพี่น้อง
על ארבע
นี่ครับเวลาเฮ็ดงานเฮ็ดผิดก็ถูกให้แน่ธรรมดาครับพี่น้องการทำงานนะครับ
כן, הוא בעיה,
แต่ว่าเพิ่นว่าตอนนี้ตอนนี้อิสราเอลนี่ดีที่สุดคือคิบุตนิโรวิทครับพี่น้องเพิ่นว่าแต่ว่าหม่องอื่นอาจจะมีอยู่กับบ่ฮู้นะครับแต่ว่าคัน
הוא בעל הבית הוא
ว่าของเขตหรือว่าแถวนี้นะครับตามที่ฮู้ๆมานี่วันมันหม่องนี้แหละครับดีที่สุดเพิ่นว่า number one นะเพิ่นว่านะครับ
כמה מסבך
เรื่องเงินเดือนเรื่องอิหยังก็บ่มีกันที่ว่าออกตรงเป๊ะๆแล้วก็จ่ายตามกฎหมายเลยนะครับจ่ายตามกฎหมายเลยนี่ครับ
הכל בעיה.
นี่
כן,
ครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับคุยกันครับพี่น้องสั้นๆครับ
מתי
เอาชมบรรยากาศหลังจากบรรยากาศหลังจากที่ว่ากินเลี้ยงกันเรียบร้อยนะครับเก็บโต๊ะเก็บหยังแล้วก็เหลืออยู่บ่กี่คนครับพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก็จะเก็บของก็จะกลับกันแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
אחד אחד מסבך.
ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่บรรยากาศ
แม่มาอยู่ไกลแค่สี่แล้ว
รอเก็บของกลับครับพี่น้องก็เหลือเนี่ยจักหน่อยนะครับบ่หลายคนนี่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 เบ้าเขียวนี่ครับพี่น้องเขาตะใหญ่มาเป็นใดมาอยู่นี่สอบถามเบ้าเขียวจักหน่อยนี่เขียวอุดรพี่น้อง
สบายดีครับ
สอบถามเบ้าเขียวอุดรนู่นนี่
สบายสบายครับ
เป็นยังไงมองไหม
ดีครับดีก็ของเขา
คิ คิบุตรนิรวิทย์กับหมองเก่าเป็นยังไง
คนละอย่างกันเลยครับ
คนละอย่างกันเลย
ครับผม
อ๋อคือกล้าว่าเดี๋ยวเงินเดือนกันได้รับอยู่ <laughs> ว่าแต่มาเลยก็ได้ถึงเดือนอยู่พี่น้องว่าดีแล้วเงินเดือนก็ได้รับอยู่อาจจะมันใจบ่เต็มเม็ดจังได
ตามจากคนเก่าครับ
นี่ครับพี่น้อง
ครับ
บรรยากาศนี่บ่าวเขียวหัวแต่ใหญ่มาของเก่างานบ่มีพี่น้อง
ครับผม
งานบ่มีพอดีวีซ่าอยู่นี่เพิ่นว่างก็เลยได้มานะครับพี่น้องมีโอกาสได้มาแต่ก่อนก็อยู่เลบายาเนาะได้รับรายปานใดอยู่เลบายาแต่ก่อน
บ่แม่นครับบ่แม่นครับ
อยู่ไสก็
อยู่เทลอาวีฟ
บ่แม่นหม่องแรกๆเลยนะ
รีซอน อ๋อแท็กแรกนะครับ
แท็กแรกแท็กแรก
อยู่ไอ้เรียบยานครับ
แท็กแรกเลบายารับรายปานใด
รับหกพันครับ
หกพัน
ห้าพันหกพัน
การเฮ็ดงานได้บัดนี้
โอ้
เขาจะมงฮอดจะมงเขางาน
เขาหกโมงเลิกประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะครับ
พูดแล้วครับพี่น้องก็สิได้ ห้าพัน หกพัน แต่ว่า
โอ้เสียดีนี่เงินเขาเลยครับ
<laughs> แต่ว่าอยู่นี่เลิกบ่ายสามพี่น้อง <laughs> บ่ายสามโมงสี่โมงครึ่งก็ได้อยู่ หกพัน กว่า เจ็ดพัน ก็ได้อยู่ เออแต่ว่าคันเลิกฮอดสองทุ่มบัดนั้นสิบ่ได้เป็นหมื่นนั่นบ่อยู่เนี่ย <laughs> แล้ววันนี้มาแท็กสองมาแท็กสองมาพ่ออีหยังบัดน่ะ
ว้าย โอ้ยมาเด็กสองอยู่พูนไปคีเรียนครับ
ป้าเคยเล่น
ครับ
เออ
เหมือนงานแล้วเขาก็
เบิดงานแล้วเขาก็ย้ายไปไปอยู่ป่า
เขาก็ย้ายหนี้ไปหม้องอื่นครับ
อยู่ป่าเคยเล่นจักเดือน
สองเดือนครับ
สองเดือนได้ได้รับเงินเดือนหลายปานใด
ครับ ก็หกพันเดือนละหกพันครับ
หกพันอยู่แต่ว่าก็
ครับ
งานเบิดเพิ่นก็ย้ายไป
งานเบิดเพิ่นก็ย้ายไปหม้องอื่น
ย้ายไปเทลอาวีฟอีก
ไปเทลอาวีฟแถวรีซอนครับ
เออไปอยู่หั่นได้จักเดือน
อยู่นั่นก็ได้สองเดือนนี่ครับ
ได้เดือนหลายปานใดอยู่หั่น
เงินก็ประมาณห้าพันกว่า
ห้าพันกว่า
ครับบ่ค่อยมีโอ
โอ้โอ้บ่มีงานบ่มีไปอยู่หั่น
บ่มีครับงานบ่มีบ่ค่อยเต็มแปดดอกอยู่หั่นน่ะ
เออบ่ค่อยได้ฮอดเต็มแปดเจ็ดชั่วโมงแหน่แปดชั่วโมงแหน่
ครับ แม่นครับแม่น
โอ้งานบ่มี
เฮ็ดยามเช้าแหน่ยามแลงแหน่
โอ้เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็พักแล้วก็เฮ็ดอีก
แม่นครับ
โอ้เฮ็ดช่วงเช้าแล้วก็พักคล้ายๆกับว่าเฮ็ดงานสองช่วง
แม่นครับเฮ็ดแต่เช้าแล้วก็เฮ็ดช่วงช่วงค่ำๆช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็พักห้าชั่วโมงหกชั่วโมงครับ
อืมช่วงค่ำๆอีก พักโอ้ โอ้มื้อนึงก็สิได้อยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมง
แม่นครับแม่น
ก็ถือว่าดีอยู่ได้ ห้าพัน กว่าอยู่เนาะก็ยังใครอยู่ถือว่าใครอยู่แต่ว่ามันก็เสียเวลาเฮาคือว่านั่นแหละ
เสียเวลาเราเราได้มาแล้วเดะ
เออ เออเสียเวลาเฮาได้มาแต่ว่าได้มาอยู่นี่วิทย์ก็ถือว่าดีนะสำหรับ สำหรับผมพี่น้องที่ว่าอยู่นี่มา
ครับ
ผมคิดว่านี่ดีที่สุดแล้วสำหรับหม้องนี้นะแต่ผู้อื่นมู่ว่าจะว่าจังไดนะเรื่องงานก็มีหนักแน่เบาแน่ธรรมดา การทำงานมันบ่มีอย่างแน่นอน
แม่นแม่น
เออแม่นบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวก็รอเบิ่งอันนี้มาใหม่ครับพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ประมาณสิบกว่ามื้อล่ะจะได้รับหลายปานใดวันที่สิบรอเบิ่ง
ครับ รอเบิ่งเงินเดือนครับรอเงินเดือนครับ
เออ รอเบิ่งเงินเดือนเฮ็ดเต็มๆเดือนลองเบิ่งเพราะว่ามานี่เพิ่นบ่หักหยังนี้เพิ่นสิหักแต่ค่าเช่าบ้านเท่านั้น
ครับ ครับ
เออบ่ได้หักค่านั้นค่านี้หักแต่ค่าเช่าบ้านกับค่า ไอ้ Wi-Fi เท่านั้นล่ะ เพิ่นก็สิรวมด้วยกันเบิดล่ะค่า Wi-Fi นะค่าเช่าบ้านรวมด้วยกันเบิดแล้วก็มี ค่าไอ้ซักผ้าห้าสิบบาท ค่าภาษีค่าประกันสังคมรวมแล้วก็สิหักอยู่ประมาณ พันหนึ่ง พันหนึ่งหรือว่าพันเอ็ดประมาณนี้ล่ะ
อืม
อืมบ่ได้หักหลาย
โอ้ยอยู่หม้องเก่าย้ายมา
อืมของเก่าหักหลายบ่
หักพันห้าครับ รวมเบิดหักพันห้าครับ
พวกนั้นรวมเบิดหักพันห้า
แม่นครับ
อยู่นี่บางเดือนก็ถ้าเฮารายรับเราหน่อยแบบว่าคล้ายๆเฮาเฮ็ดงานหน่อยค่าภาษีมันก็หน่อยเฮ็ดงานหลายค่าภาษีมันก็หลาย
ครับครับ
มันมันขึ้นอยู่ที่ค่าภาษีแต่ว่าค่าเช่าบ้านค่าหยังที่ตายโตเลย
ครับ
ที่อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทค่าเช่าบ้านค่า ประกันสังคมค่าหยังหลายอย่างอืม แต่ว่าก็ถือว่าดีครับพี่น้องอยู่เนี่ย ถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าดีนะครับสำหรับอยู่นี่แต่ว่าถ้าอยู่หม้องอื่นก็หัก พันเจ็ดพันแปด หรือว่าจะหักหลายประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อยู่นี่ถือว่าหลาย ว่าอยู่นี่ถือว่าดีดีหลาย โอ้ผิดครับพี่น้องครับ <laughs> เนี่ยบรรยากาศก็ที่ประมาณนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งเนาะเงินเดือนเนาะ รอลุ้นเบิ่ง
ครับผม
เฮ็ดเต็มเต็มเดือนรอลุ้นเบิ่งอยู่นี่ถือว่าโอเคละที่พักที่เซา กับข้าวกับน้ำอาหารการกินเฮาอยู่นี่ถือว่าโอเค ผลไม้รากไม้หลายอย่างพี่น้องมีกินตามฤดูกาลครับพี่เหนียวบ่อดบ่อยากครับ
มีตัวอย่าง
คล้ายๆบ้านเฮาเลยมีสุอย่าง
ครับ
เออ เป็ดเอ่อเป็ดไก่ไข่ปลาเนื้อหมู
หากินง่ายอยู่แถวนี้ครับ หาปูหาปลาหากินง่ายครับ
เออ หากินได้ทุกอย่างครับพี่น้องครับ สัมภาษณ์บ่าวเขียวครับพี่น้องให้พี่ให้น้องฟัง
ครับ ครับ
<laughs> บรรยากาศ หลังจากกินเลี้ยงแล้วเพิ่นก็เริ่มกำลังจะกลับกันครับพี่น้อง
ใกล้หมองเก่านะครับ หาปูหาปลาหาง่ายครับ
เออ เออ
สำบายมีมีคงมีคล่อง
บ่ แม่นแต่ว่าการทำงานก็มีหนักแน่เบาแน่ธรรมดา
นี่มันก็ธรรมดา
การทำงานเขาก็ต้องยอมรับแหล้วเนาะมันบ่ว่างานใดสบายดอก
ครับ
เฮ็ดงานอยู่ไสก็บ่สบายดอก นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะได้เก็บกระติกเดี๋ยวเราไปเก็บกระติกให้บาลใบเพิ่นมันไป เก็บกระติกเลยบาลใบเพิ่นจะกลับแล้ว
ครับผม
กระติกนั้นมันเป็นกระติกที่ว่าเพิ่นใส่พวกของมาหมักย่างบาร์บีคิวครับพี่น้องนี่ครับ จะได้เก็บไปเพิ่นนะครับเอาขึ้นรถเดี๋ยวบาลใบเพิ่นจะกลับก่อนนะครับ วันนี้คนไทยเขาก็จะคุยกันอยู่นี่จักหน่อยครับพี่น้อง คุยกันจักหน่อยก็จะเข้าบ้านแล้วครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องบรรยากาศครับน้อยกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับจะได้เก็บกระติกให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องครับนี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศออโต้บูธครับพี่น้องครับ นี่ครับ จุดชมวิวครับพี่น้องครับครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องครับ
เฮ็ดไตเบี้ยน่ะ
อันนี้